สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับนิสากาแฟ
และผมฟีรัศนนท์ครับผม
ในรายการ
เริ่ดมงล
มงล ง
ง
ลองมากรีดชุดฉันสิฉันเผาชุดเธอเลยมาสิ เราก็ทำงานหนักเหมือนกันแต่เขาอาจจะไม่ได้เห็น part ตรงนั้น ไม่บอกหรอก
เออ
ถ้าเราไม่มีอะไรดีที่จะพูดเนี่ย บางทีก็ไม่ต้องพูดเลยก็จะดีกว่า เราสามารถลุกขึ้นยืนและสู้เพื่อตัวเองได้ค่ะ
โอ้โห เปิดกว้างขนาดนี้แล้วก็เห็นแขกรับเชิญของเราแล้วด้วย
โอ้ย อ่า
บอกเลยว่าเธอนั้นนะฮะ นอกจากเป็นนางงามสาวคนสวยแล้วนะฮะ บอกเลยนี่คือตอนนี้เนี่ย ได้เป็นพรีเซนเตอร์กับ
Farmhouse Whole Wheat ค่ะ
อแมนด้า
ค่ะ
ทักทายแฟนๆนิดนึงจ้า
Amanda Chalisa Obdam, Miss Universe Thailand 2020. วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาพูดคุยกันนะคะ
โอ้ย
เป็นเกียรติเช่นกันเพราะว่าเราไม่
โอ้
ใช
เจอกันนาน
ย
่
มาก
ใช่ค่ะนานมาก
ไปไปมาๆปุ๊บก็คือได้เป็นพรีเซนเตอร์เลย
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้ก็มาในฐานะตัวแทนนะคะพรีเซนเตอร์ Farmhouse Whole Wheat
เพราะว่าวันนี้เนี่ยคือเรามาอยู่ในรายการเริ่ดมงลง
เออ อ่า
ค่ะ
แล้วก็พอพูดถึงเรื่องของการจับพลัดจับผลูไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ตกใจไหมตอนที่แบบฟาร์มเฮาส์โทรมาอแมนด้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางฟาร์มเฮาส์ของเราหน่อย
ตกใจ ตกใจมากค่ะ ตกใจมาก
เออ
เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย Farmhouse เนี่ยก็อยู่เคียงคู่กับครัวไทยเนี่ยมานาน อันนี้ก็ 40 ปีแล้ว
อืม
ซึ่งจะบอกว่าแม่ของด้าเนี่ยก็ซื้อฟาร์มเฮาส์กินตลอด เวลาจะมีขนมปังที่บ้านเนี่ยจะต้องเป็นฟาร์มเฮาส์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นชื่อที่ทุกคนคุ้นเคย
อืม อืม
นะคะ แล้วก็พอเขาติดต่อมาก็คือแบบตื่นเต้นมาก ตกใจมากแบบจริงเหรอคะ
เออเออ เออเออ
แล้วก็แบบโอ๊ยดีใจมากๆเลยค่ะ
เพราะตอนนั้นก็คือ say yes เลย
อ๋อ
yes เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
<laughs> คือก็คือตรงมากับเขาอยู่แล้ว
ใช่โตมากับเขาอยู่แล้วด้วย
ยิ่ง พอเป็นโฮลวีตปุ๊บมันก็คือเข้ากับเราที่เราแบบชอบดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
ใช่
เออ
ค่ะ
ฟาร์มเฮาส์ใช่ไหมคะเมื่อกี้เราพูดไปแต่ว่าคือตรงเนี้ยมันจะมีแคมเปญโยกย้ายสายสตรองอะไรอะ
อ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
คือดิฉันแอบไปดูมาใน YouTube แล้วก็แบบเห็นนางเต้นแล้วแบบเออสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เขาก็บอกว่าจะมี
ค่ะ
ค่ะ
การถ่ายโฆษณา
อ่
เอ
ใช่ไหมคะ
า
อ
ก็พูดตลอดเลยว่า
<laughs>
เต้นไม่เป็นร้องเพลงไม่เป็น
เออ อ่า
ได้แต่งานเต้นกับงานร้องเพลง
<laughs>
แล้วเขาก็ส่งวิดีโอมานะคะเขาบอกว่าน้องแมนด้าคะเดี๋ยววันถ่ายโฆษณามันจะมีการเต้นประมาณนี้นะคะแล้วก็โอเคได้มันโอเคแหละ
เออ อืมอืม ก็ จอยๆง่ายๆเนาะ
เปิดคลิปมาแบบ
โอ้
<laughs> อย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้เราต้องคิดว่าเราทำได้ก่อนได้โอเคก็ซ้อมซ้อมซ้อมก็โอเคค่ะ
เออ ถูกต้อง เออ
มันก็เลยแบบมีท่าแบบยกย้ายสาย strong
อ่ะ
ซ้ายขวาซ้าย
อ่า มันต้องจังหวะนับจังหวะไหมเพราะแบบท่ามันก็เหมือนกับเราเห็นที่คุณแม่ที่บ้านเต้นกันเออ
ใช่แอโรบิกแอโรบิก ใช่
อืม
เอออันนี้คือเน้นหน้าอก
สาย strong
เออ อ่า
ซ้ายขวาซ้ายฟาร์มเฮาส์ทุกซ้อม
อ่า
strong แน่จ้า
แน่จ้าเอออยากถามย้อนกลับไปนิดนึงคือหลายๆคนอยากรู้ว่าเวลาไปประกวดในส่วนของเวทีนางงามประเทศไทยทุกคนรู้ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
พอเป็นระดับโลกอย่างที่อแมนด้าเล่าให้ฟังอ่ะมันมีแบบเรื่องของอุ้ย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 
แทงเหรอแต่แทงมาก็แทงกลับ
อืม
เอ
<laughs>
นี่คิดว่าไม่มีใครกล้ามายุ่งมากกว่า
อ
เพราะว่าเราเป็นคนสู้คน
เออ เออ
เออ
เรามากรีดชุดฉันสิฉันเผาชุดเธอเลยมาสิ
เอ
ว้า
get ปะ
อ
ว
ก็เลยแบบไม่มีใครมายุ่งอะค่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราตอนเราไปประกวดอะเราไปด้วยความจริงใจ
อืมอืม อ่า
แต่ว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้ใครมากลั่นแกล้งเหมือนกัน
อืมอืม
เราถูกสอนว่าอย่าให้ใครมากลั่นแกล้งเราสามารถลุกขึ้นยืนและสู้เพื่อตัวเองได้
เออ เวลากลับมาประเทศไทยคำถามไหนที่เจอบ่อยที่สุด
ค่ะ ทำไมถึงเลือกชุด final เป็นสีน้ำเงินทำไมไม่สลับกัน
อ๋
อ๋
ทำไมคำถาม
อ
อ
เจอบ่อยสุด
เออ <laughs> แล้วเราก็ตอบว่า
ก็ชุดก็สวยทั้งสองก็เลือกตามนั้นนะคะก็ตอน
<chuckles>
fitting ก็รู้สึกว่าสีน้ำเงินมันมี story เรามากที่สุด มีความเป็นอันดามันเราเติบโตมากับท้องทะเล
อืมอืม อืม
แล้วก็ตอนที่ไปประกวดเนี่ยเราก็มีvision ในหัวว่าเราจะต้องแบบเดินออกมาแล้วเป็นเหมือนคลื่น
อืม
ใช่
เออ
ก็หนูเข้าใจนะว่ามันสวยทั้งสองชุดเลยความสวยมันแล้วแต่บุคคลอ่ะมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
อืม เออ
อแมนด้าสกายวอล์ก
อ๋อ
มันคืออะไรยังไงเ
เออ
skywalk
ออ
มันเป็นแบบการหมุนที่แบบ 360 แบบหมุน
อ่ะ
หมุน 360
กลับมาฟึบ ซึ่งเอาจริงๆ มันสวยมากเลยนะคะ พอเราไปยืนอยู่บนเวทีอะแล้วหมุนมาแล้วเหมือนแบบกระโปรงมันปลิวอะใช
พริ้ว
อ่า
่ ชอบมากค่ะ
จำได้เลย
แต่ทีนี้แหละพอหลังอันคือหลังเวทีจบไปปุ๊บมันมีเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งนั่นก็คือคุณแอนจักรพงศ์
อ่
อ่
ก็ออกมาแบบไลฟ์
า
า
สด
ค่ะ
ฉันจะสังคายนาเวทีของป้าพอลล่า
อ่า
เออ
เออ
และผ่านไป2 ปีใช่ไหม
ค่ะ
เออ
เวทีป้าพอลล่ามาอยู่ที่ประเทศไทย
อ๋
ใช่
เขาบอกว่าเพราะอแมนด้าเลย
อ โอ้ยตายละ
<chuckles> เออ
ก็ขอบคุณที่เห็นถึงความตั้งใจนะคะความสู้ของด้าในช่วงการประกวดค่ะ
อืม
แล้วก็ดีใจที่คนไทยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
อืม
Miss Universe ด้วย เพราะว่ามันก็ทำให้ชาวต่างชาติได้เห็นถึงความเก่งของคนไทยนะ
เมื่อสักครู่นี้อแมนด้าพูดถึงเวทีที่ออกไป international ใช่ไหมในเมืองไทยล่ะเกิดอะไรขึ้นในกองบ้างไหม
แต่ว่าไม่เคยโดนกลั่นแกล้งจริงๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทุกครั้งที่ถึงแม้ว่ามันเป็นการแข่งขันเราไปด้วยความจริงใจอะก็คือถ้าเพื่อนต้องการความช่วยเหลืออะไรเราช่วยตลอด
อืม
อยากให้ช่วยติดขนตาคือแบบเราทำเต็มที่ตลอดเราไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องเป็นศัตรู คือเรามาอยู่ในจุดๆนี้อะผู้หญิงด้วยกันมันไม่จำเป็นที่จะต้องกดทับกัน เพื่อที่จะทำให้ตัวเองสูงขึ้น
เออ
แต่เราแบบช่วยกันส่งเสริมซึ่งกันและกันก็ได้ ก็เลยไม่เคยโดนกลั่นแกล้งอะ
อืม
อื
อ่า
อย่างที่บอกเป็นคนที่สู้คนด้วย
ม
get ไหมคะ
เธอเป็นนักสู้
ลองมา สู้มาเราก็สู้กลับก็ถือว่า fair game
<laughs> เออ
แต่ว่าเราจะไม่เป็นคนเริ่ม
อ่
อ่
แค่นั้นเองก็เลย
า
า
ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งใช่
อืม
ในส่วนของการเป็นนางงามล่ะอแมนด้า
ถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่อง mindset มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่านะแต่ละคนว่าทุกคนมีความคิดยังไง
อ่า
เพราะว่าแน่นอนว่าการประกวดนางงามเนี่ยเวลาเขาถามคำถามเขาอยากรู้ทัศนคติของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราจะรู้ข่าวสารทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็เอาข่าวสารเราเข้าตัวเราเองให้มากที่สุด
อืม
แล้วก็คุยกับตัวเองว่าในเรื่องที่มันเกี่ยวกับ issue ที่มันเป็นแบบนี้เรามีความคิดเห็นยังไง
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่นได้ คน
อืม
เออ
ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเด็กกว่า แล้วก็มาเปรียบเทียบกับของเราว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น มันคือเหตุผลอะไร
อ่ะ
แล้วก็เอามาไตร่ตรองแล้วก็คิดทบทวนค่ะ
อืมนั้น
อืม
ดราม่าต่างๆเหรอคะ
อืม
เอาจริงนะต้องปล่อยวาง <laughs> ปล่อยวางแล้วก็นี่บอกทุกคนบอกน้องแอนชีบอกน้องแอนนา
เออ ถูกไหม
ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเราไม่ไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย ก็แปลว่าเราไม่โดนด่านะ ก็ไม่ต้องไปอ่านเลืยค่ะเราก็โฟกัส
อ ม เออถูก
จริง
ในสิ่งที่ควรที่จะโฟกัส แน่นอนว่าในช่วงการประกวดมันมีหลายอย่างมากที่เราต้องทำเราต้องแบบไป train เราต้องไปเรียนเดิน เราตอบคำถาม เราต้องเตรียมชุดตื่นนอนแต่เช้า คือไม่ต้องเอาเวลาจากการที่จะทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไปนั่งอ่านคอมเมนต์ทำให้ตัวเองนอย
เออ
คือมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นค่ะ แล้วก็มันจะทำให้เราเหมือนสุขภาพจิตเสียไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอ่านค่ะ รู้จักการจัดการกับความรู้สึกตัวเอง คุยกับคนที่รู้จักเราจริง ๆ เพราะอย่าลืมว่าคนที่เขียนในคอมเมนต์เหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักเราซะหน่อย
อืม
อืม
เขาไม่ได้มาอยู่ในชีวิตประจำวัน
เออ
เขารู้หรอว่าเราตื่นกี่โมง เรา train วันละกี่ชั่วโมง คือเราก็ทำงานหนักเหมือนกันแต่เขาอาจจะไม่ได้เห็น part ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุยกับคนที่รู้จักเราดีที่สุด
อืม อ่ะ
อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราไม่มีอะไรดีที่จะพูดเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องพูดเลยก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าคำพูดเนี่ยมันเป็นเหมือนมีด
ถูก
มันสามารถกรีดใครคนหนึ่งได้เลยและเราไม่รู้ว่าการที่เราเขียนแบบนั้นไปเนี่ย
อืม
คนที่กำลังอ่านอยู่ เขาจะมีจิตใจแข็งแรงพอที่จะรับคำเหล่านั้นได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเป็นคนที่แบบไปทำร้ายจิตใจคนอื่น Be kind
เนาะ
ดีกว่าแค่นะคะ
เออ
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังถ่ายเรื่องมาตาลดา
เรื่องอะไร
อ่า
ค่ะ ตอนอยู่กับช่อง 3 นะคะ ถ่ายไปใกล้จะ 100%แล้วค่ะ คาดว่าน่าจะได้รับชมต้นปีหรือกลางๆปีหน้า
อ่ะ
spoil ไม่ได้
สปอยไม่ได้เหรอ
อยากพูดมากแต่แบบ
อยากพูดอ่ะ
อุ๊บ
คา character เป็นคนดีที่ปากแดงหรือเปล่า
อ๋อ <laughs>
<laughs>
ชอบ
เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ
อ่
เออ
แต่ว่าก็แบบมีปมลึกๆอยู่หลายปมก็
า อืม
ต้องแบบพยายามคลี่คลาย
เออแสดงว่าจะได้เห็นทักษะเรื่องของงานแสดงอแมนด้าแบบเพิ่มมากขึ้นเออ
หลายบทบาทเลย
ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามละกัน แล้วก็
อืม
จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
เออ
คนไทยอ่ะเชื่อว่าพูดถึงอแมนด้าก็ต้องรู้จักแล้วก็ต้องจำได้กับผลงานของเธอ
ถูก
คือเธอนอกจากสวยเก่งฉลาดนี่ดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากแคนาดานะ
ค่ะ
ถูก
คะพี่ขา
ขอบคุณค่ะ
ต้อง
เออเล่าแบบทริคในการเรียนหน่อยได้ไหมคะว่าทำยังไงถึงได้เกียรตินิยมขนาดนี้อ่ะ
อืม
มันต้องมีความตั้งใจค่ะใช่
อืม
เอาจริงนะคะ ก็คือดูเกรดเฉลี่ยเลยว่าเกียรตินิยมเนี่ยมันต้องได้เท่าไหร่
<laughs> เออ
นี
อ่ะ
แล้วเราก็มาคิดคำนวณเลยว่าคลาสนี้เนี่ยมันต้องได้ประมาณนี้นะ
่
เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ
อืมอืม
ก็คือมันต้องมีความตั้งใจแล้วก็ใน
เออ
อ่า
ทุกๆคลาส แล้วก็ในคณะที่ได้เลือกเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
อ่
อื
เพราะฉะนั้น
า
ม
มันไม่ได้ยากไปกว่านั้นอะ
อืม
แล้วเราก็แค่มานั่งอ่านหนังสือ
อืม
รู้ว่าอาจารย์แต่ละคนเขาเป็นยังไงเขาน่าจะถามคำถามประมาณไหน
อ่า
โห
มันมีอะไรอย่างนี้แหละแล้ว
ถึงขนาดนั้นเลย
เออ
ก็แบบทำให้ดีที่สุด
อืม
ถึงเกรดจะไม่ดีมันไม่ได้เป็นตัววัดค่าคุณค่าของคุณ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าไม่ได้เกียรตินิยมก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถมาเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมได้เหมือนกัน
โอ
อย่า
้
อืม
ไปวัดคุณค่าจากตรงนั้น
ย
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกค่ะ
มีหนุ่มมาครองหัวใจหรือยังหนุ่มสายฝออะไรยังไง
อ่า
โอ้ย
ยังไงซิไหนเล่าหน่อยโอ้
ไม่บอกหรอก
เออ
ย
แต่เห็น
แต่เห็น
<laughs> ก็โอเคค่ะ happy ดี
อืม
ค่ะ
ต่างคนยังต่างโฟกัสเรื่องงานกันอยู่
ยังบ้างานอยู่เลยค่ะ
เออ
โฟกัสแต่เรื่องงานแทบจะไม่ได้เจอกันเลยด้วยซ้ำแค่แบบอยาก
เออ
อืม
ทำงาน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วเรามีความสุข
อืมเขาเข้าใจไหมเราทำงานในวงการบันเทิงอาจเวลาอาจจะมีให้เขาน้อยเนี่ยมันมักจะเป็นปัญหากัน
ใช่ ไม่ค่อย
เราได้อธิบายกันไหม
ก็อธิบายค่ะ แต่ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจเพราะความสุขเรา
ฝันแบบแต่แด้แด้
จริงตอนนี้ยังไม่เคยมันไม่เคยอยู่ในความฝันของด้า
อืม
ความฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
เออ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 
ผู้หญิงหลายคนอาจจะแบบอยากจะแต่งงา
อ่าใช่
นอยากจะมีงานใหญ่ๆคือเรายังไม่เคยมี moment นั้นเรายังไม่เคยแบบโหอยากแต่งงานจังเลย มันไม่มีอ่ะแต่ก็เข้าใจว่าความฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอยากมีลูกคือตอนนี้เนี่ยเราอยากแบบทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้นเองแล้วก็ในอนาคตค่อยว่ากันนะคะมันยังไม่มีภาพนั้นในหัว
<laughs> อ่าใช่ใช่ อืม อ่า อืม
อืม
แสดงว่าณตอนนี้ก็คือความฝันของอแมนด้าคือการลุยเต็มที่กับการทำงาน
ใช่ค่ะเราได้โอกาสแล้วเราก็อยากทำให้เต็มที่
อืม ฉะนั้นฮะโอกาสพร้อมครับอแมนด้าพร้อมครับโทรหาอแมนด้าเลยครับผม
<laughs> ได้เลยคลิกครางมาได้เลยค่ะ
<laughs> เออ
ที่สุดเลย
ในมุมมองของอแมนด้าเรา
ค่ะ
topic ตัวเองไว้ยังไงบ้าง
I am enough ฉันดีพอ
อ่า
อ่า
เอ้ย
I am enough ค่ะ
สั้นๆสวยๆง่ายๆได้ใจความตรง
ใช่ ใช่
ถูกไหม
อืม
ฉันดีพอ
ฉันดีพอ
คือถ้าเกิดทุกคนดีพอมันก็จะได้เห็นสิ่งที่สื่อไปคือแบบสั้นๆแต่คือความหมายคือลึกมาก
ค่ะ
อืม ว้าวมาก
เป็นไงคุณสมแม้กับ
เลิศมงลงมากๆเลย
เริ่ดมงลง คือหอมปากหอมคอแล้วก็
ค่ะ
สุด
ขอบคุณอแมนด้าด้วยแล้วก็
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
อยากจะให้ฝากทิ้
เลย
ะ
งท้ายถึงเรื่องผลงานต่างๆรวมถึงในฐานะพรีเซนเตอร์นิดนึงครับอแมนด้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามนะคะละครมาตาลดานะคะทางช่อง 3 น่าจะได้ on air ปีหน้านะคะต้นปีกลางปีอันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงนะคะแล้วก็สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ Amanda Obdam เลยนะคะแล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์นะคะ Farmhouse Whole Wheat ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะมีทั้งวิตามิน B1 B2 แล้วก็ไฟเบอร์นะคะกินแล้วอร่อยอยู่ท้องและมีประโยชน์ด้วยนะคะ
เริ่ดมงลงนั้นจะเชิญแบบนางงามสาวงามคนไหนหรือว่ากองประกวดกองไหนมานั่งตรงนี้อีกต้องรอ
วิ ใคร
เออ
ติดตามวันนี้เนี่ยผมขอไปกิน ฟาร์มเฮาส์พอวิก่อนนะฮะกับอแมนด้า
ฟาร์มเฮาส์กันก่อนนะคะหิวมาก
พอได้สูตรลับจากเธอมาแล้ว
ค่ะ
เออ
bye bye ลาไปก่อน สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณอแมนด้าครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
มงลงมงลง